ฉันโอเค
ฮะ พวก PJ Masks ขึ้นรถไฟฉันไม่ได้ จริงไหม ไปดูให้แน่ใจดีกว่า
โทษทีหนุ่มๆ ดูเหมือนโรมิโอรู้แล้วว่าเราอยู่บนรถไฟ
ไม่เป็นไร เปลี่ยนแผนใหม่ เราตามล่าโรมิโอพร้อมกัน เขาหยุดเราสามคนไม่ได้ โอเค นับสามแล้ววิ่งเข้าไปพร้อมกันหนึ่ง
และขอทุกคน
สอง โอเลตเดี๋ยวก่อน ว้าว
ว้าวว้าวว้าวโอ้ เออเออ โอ้ทำไมฉันถึงไม่เชื่อแคทบอยกับเกโก้นะ โรมิโอเกือบตามแลบเขาทันแล้ว เอ้ยทั้งหมดเป็นเพราะฉันรีบร้อนเอง
โอเลตเธอปลอดภัยนะ
จ้า แต่ฉันขอโทษนะ ทุกครั้งที่เธอวางแผน ฉันต้องพูดพลาดออกมาก่อนทำสีเรื่องทุกทีเลย
ไม่เป็นไร เธอแค่ตื่นเต้นที่จะให้เรานั่งรถไฟ ฉันจัดการเขียนคนนี้เองซูเปอร์เกโกมาโซ่
แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผน และเพื่อให้มัน work ฉันคงจะต้องรอ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เย้ ฮะ ฉันรู้พวกนายอยู่ในนั้น PJ Masks แต่ไม่นานหรอก
ว้าว
เร็วมีแผนอะไรโอเลต
และจะหยุดรถไฟนี่ถาวร และพวกเราจะต้องร่วมมือกัน แคทบอยเธอโดดขึ้นไปจับกิ่งไม้เอาไว้ เกโก้เธอคลานไปใกล้ๆแท็กเกอร์แวกเกอร์
ได้เลยโอเลต
จากนั้นก็ตาฉัน ฉันจะโยนกิ่งไม้ไปให้ และเธอก็ช่วยมาเสียบแท็กเกอร์แวกเกอร์และหยุดรางซะ ไม่มีราง รถไฟนี่ก็ตามแลบโรมิโอไม่ทันแน่
แผนเยี่ยมโอเลตต้องได้ผลแน่ๆ
ตราบใดที่ฉันรอ ให้พวกเธอทำหน้าที่ไปก่อนเลย
ไป
ไป
PJ Masks
PJ Masks